ขอบคุณทุกคนนะครับผม ทุกคนที่เชียร์ทุกคนที่ให้กำลังใจครับขอบคุณทุกคนมากๆจริง ความสำเร็จอยู่ที่ไหล่ขวาผมแล้ว แล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับผม แล้วก็ผมดีใจมากๆครับผมที่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ สำหรับคนที่ พูดอะไรไว้ก็ทำด้วยนะครับผมไอ คนที่บอกว่าถ้านาบิลชนะ ผมยอมทำนู่น ผมยอมทำนี่เลย ทำด้วยนะครับ ทำตามที่พูดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมรู้ว่า ผมแพ้ ก็มีคนว่าผม ผมชนะ ก็น่าจะมีคนว่าผมอยู่ดี ว่าผมสูงผมขี้โกง ไม่เป็นไรครับ ดูที่ไหล่ผม ดูความ สะท้อนแสง ดูผมทำสำเร็จ ผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผม ผมชนะ คนที่ให้กำลังใจผมก็ชนะไปกับผมครับ ขอบคุณมากๆครับผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ละ ขอบคุณมากจริงๆครับ